ครับสวัสดีครับ Liquimoly รังสิตครับ วันนี้มีรถตู้โฟล์กมานะใช้บริการนะครับก็เพิ่งได้รถมานะก็เลยตรวจเช็ค เจ้าของเอ่อให้ ให้คำสั่งเลยนะอะไรไม่ดีเปลี่ยนนะครับ ของเหลวนะครับก็เท่าที่เช็คก็น่าจะโดนหลายหลายหลายจุดอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็เจ้าของบอกเปลี่ยนได้เลยครับไม่ต้องซีเรียสนะฮะให้ ให้สิทธิ์ผมดูแลเลยนะครับน้ำมัน power หนึ่งละนะครับ ดูน้ำมันเบรกนะสีน่ากลัวไหมฮะดำปี๊นะครับ เดี๋ยวเราจะ flushing ใหม่ทั้งระบบนะครับ น้ำมันเครื่องกับพร้อมกรองนี้เปลี่ยนแน่นอน แล้วก็ flushing เครื่องยนต์นะครับ น้ำยาหล่อเย็นนะครับสีน่ากลัวนะสีเหมือนน้ำเปล่าเป็นสนิม นะครับเดี๋ยวเรา flushing ใหม่นะครับ ก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้ก่อนนะครับก็มีกรองอากาศ อ่ะล้างหัวฉีดเบนซินนะครับ ก็ใครเพิ่งได้รถมาก็ ก็ reset ของเหลวประมาณนี้นะฮะเบื้องต้นนะฮะ ส่วนอันอื่นๆก็ถ้ามีปัญหาก็ค่อยๆเก็บงานนะครับ ก็ตามคำแนะนำนะครับที่ จากประสบการณ์ของผมนะ เจ็บมาเยอะแล้วก็ไม่อยากให้เพื่อนๆไปเจ็บซีซัวนะครับ คือถ้าเบื้องต้นแล้วก็ดูแลแค่เบื้องต้นนะครับอย่าไปอย่าไปบานปลายนะครับเพราะว่าผมโดนหลายอู่นะครับโดนหลายอู่โดน หลอกเชือดไปหลายทีนะครับก็ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะทำแบบนี้ รถโฟล์กก็จะไปต่อไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าเขาหาอู่ดีๆช่างที่มีจรรยาบรรณ แบบไม่หลอกฟันอ่ะมันมันมันน้อยนะครับมีแหละนะครับมีแหละผมอาจจะไม่รู้นะผมไม่ได้ว่ากล่าวหาว่าโอ้โหแม่งทุกอู่แม่งแย่หมดไม่ใช่เฉพาะที่ผมโดนมาเนี่ยก็ ก็แย่นะเสียความรู้สึกไปเยอะนะครับ ใคร ออกสื่อไม่ได้นะใครอยากรู้ก็มาถามแล้วกันนะครับ หลังไมค์ได้ว่าเอออู่ไหนเข้าได้อู่ไหนไม่ควรเข้าอะไรนะครับ ไปลงมือเดี๋ยวผม เอ่อทำอะไรดี flushing เครื่องยนต์ครับ ล้าง ล้างแผงหม้อน้ำนะ ล้างแผงหม้อน้ำแล้วก็เปลี่ยนพวกของเหลวก่อนแล้วพออุณหภูมิมันคลายตัวแล้วเดี๋ยวผม ทำระบบ น้ำหล่อเย็นแล้วกันเพราะมันต้องฝัดทิ้งทั้งระบบเลยนะสีน่ากลัวนะครับ ไม่มีความความถ่วงจำเพาะเลยนะครับอันนี้ก็คือน้ำเปล่าที่มีสนิม นะครับเนี่ย มันไม่ขึ้นเลยนะสเกลไม่ขึ้นเลย เนี่ยใช้น้ำเปล่าเติมจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะไม่มี การป้องกันเรื่องสนิมนะสนิมเต็มเลยเนี่ยเราถอดกระป๋องมาเดี๋ยวเราไปล้างนะครับให้มันสะอาดนะครับ มาดูน้ำยาหล่อเย็นนะที่เราเปลี่ยนใหม่นะของ Liquimoly นะครับ ค่าความถ่วงจำเพาะสูงปี๊ดเลยนะครับ ก็เลือกซื้อก็เลือก น้ำยาหล่อเย็นของแท้นะครับ เอฟ ซี ยี่ห้อไหนก็ เลือกไปนะครับแต่ถ้าอยากให้ผมทำให้ นะครับแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือในการตรวจเช็คนะครับ flushing ระบบหม้อน้ำนะครับก็แวะมาที่ช็อปเราใน Liquimoly รังสิตนะครับ เป็นกรองอากาศนะครับ นะก็ flushing ด้วย Liquimoly ดอท สี่ นะครับ ก็ใสทั้งระบบนะครับ ก็เพื่อนๆที่นำรถเข้ามารับบริการที่ช็อปเราเราก็จะแถม Engine Flush Plus ให้นะครับตัวนี้มูลค่าห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับเติม ทำความสะอาดภายในเครื่องยนต์นะครับให้ไปชาล้างคราบขี้โคลนขี้เลนในเครื่องยนต์แล้วก็เดี๋ยวเราจะถ่ายทิ้งนะครับอันนี้เราติดเครื่องทิ้งไว้นะครับ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ เป็นกรองน้ำมันนะครับพร้อม O-ring นะครับ ครับโฟล์ควาเกนนะครับก็แนะนำเป็นเบอร์สี่สิบนะครับก็อันนี้เจ้าของก็พิถีพิถันนะครับก็เลือกเป็น น้ำมันเกรดสองคอร้อยนะครับตัว Toptec นะครับ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ ล้างหัวฉีดนะครับเบนซินนะครับตัวนี้ เป็นเครื่องเบนซินนะก็ใช้เบนซินน้ำเงินนะครับ ครับคันนี้ก็ ใหม่ก็ค่อนข้างเยอะนะเครื่องเบนซินด้วย ก็ยังดูแลอย่างดีนะครับด้วยผลิตภัณฑ์ของ Liquimoly เครื่องเบนซินนี่ดีอย่างหนึ่งคือมันมันเงียบนะครับ อัตราการกินน้ำมันก็อาจจะมากกว่าดีเซลนิดหน่อยแต่ว่าได้อัตราเร่งนะครับ พุ่งจี๊ดจ๊าด นะครับขับทางไกลอัตราบริโภคไม่ค่อยต่างกันนะครับ สำหรับคนที่อยากได้ความเห็นก็ตามนั้นนะครับอย่าไปกลัวนะครับบางคนเอาไปติดแก๊ส ก็ติดก็ได้นะครับไม่ติดก็ได้ถ้าเป็น คันที่เดินทางไกลแล้วก็ไม่ได้เป็นรถหลักของบ้านผมก็แนะนำว่าไม่ต้องไปติดหรอกนะครับ แต่ถ้าติดก็หาร้านที่ติดดีๆมันก็จะได้ความประหยัดในการเดินทางก็ error นิดเดียวนะครับ ก็เคลียร์นะครับตัวนี้ก็เป็นบริการเสริมของทางช็อปเรานะฮะก็เดี๋ยวตรวจ อุณหภูมิน้ำแล้วก็อุณหภูมิน้ำแล้วก็ดู ไฟ service นะ ก็ reset ไฟ service เรียบร้อยนะครับ reset ไฟ error นะครับเรียบร้อยก็ เซตไปที่หนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ ก็เรียบร้อยนะสำหรับการ service ชุดใหญ่นะครับของรถโฟล์ควาเกนนะครับ วี หก สามพันสองร้อย นะครับโดยผลิตภัณฑ์ Liquimoly นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ